ครับวันนี้ผมจะพา มาดูวิธีเช็คดิ่งเสานะครับ ถ้าข้างบนนี้นะครับเราจะวัดจากข้างบน อ่าอันนี้ แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้า เพื่อนๆเห็นไหม แปดจุดห้า นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ก็ต้อง แปดจุดห้า อันนี้ อันนี้ประมาณ สิบสอง แล้วเราจะมาจัดเสานะครับ วิธีจัดเสานะฮะอ่าเดี๋ยวพี่นุทำให้ดู แล้วเราจะมาวัดกันอีกทีนะครับ อ่า อ่าแล้วก็เข้าไปวัดใหม่ อ่าพี่นุวัด
จริงๆตรงตรงนี้ ไปอีก
อันนี้เข้าไปอีกนะครับ
โอ้ยมาไหนกล้อง
อ่าลองวัดดู อันนี้ล่ำไป <laughs> อันนี้ล่ำไปอันนี้เดี๋ยวต้องขยับออกมานิดนึง อ่าเดี๋ยวผมผมเอาใส่รอก่อน
อ่าวัดบินไป ข้างเหนือก็
หรือแปดครึ่ง
แปดครึ่ง
ออกมาเส้น ผมออกมาไหนกะ
เออจริงเนาะ
ออกมานี่ อืม กะอินครึ่งเส้น
อีกนิดนึงอีกครึ่งเซน
กะทั้งอิน ครึ่งเส้น
อ๋อ
เออฮะ
เนี่ยใกล้เคียง สักครึ่งทาง
อา
<laughs> อัน่นี้ครึ่งทาง
ไหนฮะ
นิดเดียวเอง
นิดเดียวอันนี้ โอเค
จับเรียวค่อยกัน
อ่า ครึ่งเซนนะครับนิดเดียวโอเคมาตรฐานนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ อ่าช่างนุช่างเรือนนะครับ <laughs> โอเคครับวิธีตั้งดิ่งเสานะครับก็เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆจะได้มีความรู้จะได้ไปทำบ้านตรวจงานบ้านตัวเองนะครับ เป็นโฟร์แมนควบคุมงานบ้านเองนะครับ ควบคุมการก่อสร้างเองนะครับ อ่า ครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ